สวัสดีครับ แหมเสียงรถวิ่งผ่านพอดีสวัสดีครับ วันนี้ จะมากล่าวถึงเรื่อง YouTube ครับช่อง YouTube นะครับช่องผมอ่ะ มัน คลิปวิดีโอเก่านี่แหละครับ ถูกร้องเรียนสิทธิ์ว่าละเมิดสิทธิ์นะครับถูกละเมิดสิทธิ์เห็นก็พูดเห็นก็ส่งมาอย่างนั้นนะฮะ ก็มันเป็นเดี๋ยวผมต้องเข้าไปดูก่อนว่าละเมิดเรื่องอะไรเรื่องเพลงหรือว่าการทำเนื้อหา แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องเนื้อหาก็คือว่า ผมไม่มีสิทธิ์หรอกครับผมเลี้ยงกุ้ง นะฮะผมเลี้ยงกุ้งผมไม่มีสิทธิ์ทำเหรอ ทำและให้ความรู้กับคนอื่นนะครับ ใช่ไหม ใช่ไหมครับ วันนี้มันเดี๋ยว มารีวิวกล่อง คันเร่งไฟฟ้านะครับ King Speed นะครับก็ จะคุยแค่นี้แต่เรื่องคลิปละเมิดเดี๋ยวผมจะไปดูและจะ ถ้าเกิดไม่ผิดจริงหรือ ผิดก็เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะครับว่าผมผิดเรื่องอะไรนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกล่อง คันเร่งไฟฟ้ากัน นี่ครับกล่องคันเร่งไฟฟ้า ของ King Speed นะครับ ของ King Speed รอยกล่องก็แบบนี้นะฮะ แต่ยังไม่ได้เปิดดูด้านในนะครับยังไม่เปิดดูด้านใน เดี๋ยวจะไปเปิดกันนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกัน มาครับเรามาแกะกัน ขออนุญาตนะครับ ถ่ายคนเดียวไม่มีคนช่วย กล่องจะเป็นสองชั้นนะครับ แจ๋วเลย มาเลยจ้านี่นะจ๊ะกล่องนี้นะครับผมจะลองติดตั้งดูนะครับก็โอเคนะครับมาใน ดูดีนะครับมาดูดี ดูดีมากเลย เดี๋ยวจะแกะกล่องภายในดู มาครับเรามาแกะกัน อันนี้ผมซื้อแบบตรงรุ่นมานะครับ รถผมก็จะเป็น Mitsubishi Triton ปี 2013 นะครับเดิมๆครับไม่มีอะไรเลย โอ้โหแกงข้าง เราแกะเขาให้แกะข้างเราก็แกะซะข้างหน้าเลย ความเคยชินนะเนาะ โอเคจ้ะ นี่ครับ ก็จะมีขนาดนี้นะฮะ ของเร่งไฟฟ้านี่ครับ เป็นของ King Speed นะครับเราก็ จะขออนุญาตนะครับขออนุญาตลง YouTube ด้วยนะครับ เราก็จะทำการติดตั้งกันเลย ก็จะมีคู่มือบอกนิดหน่อย เราจะเริ่มทำการใส่กันเลย คืนค่าโรงงาน โอ้ยมี การคืนค่าโรงงาน แล้วก็เครื่องยนต์ ถอดกุญแจออกจากรถ และรอให้ไฟ กล่องคันเร่งไฟฟ้า ดับสนิท รูกุญแจ ใช่ป่ะ มันไม่ดับเลย ใช่ไหมจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับ กุญแจรถไปไหนวะลืม ตอนใส่นะครับก็ชักกุญแจออกเรียบร้อย โอ้ มายืมของแป๊บหนึ่ง นี่ครับ เตรียมเครื่องมือไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จะเป็นเดิมๆนะครับ ทุกอย่างเขาจะใส่มาครบนะครับมองไม่เห็นมืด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 จัง แป๊บนึงนะครับ อ่ะมาครับส่องไฟแล้วเรียบร้อยนี่ ทุกอย่างเดิมก็จะมองไม่เห็นแล้วกันนะครับ มองไม่เห็นสายคันเร่งนะครับเพราะว่า พลาสติกตัวนี้กล่องตัวนี้ยังบังอยู่นะฮะก็เราจะทำการ ต้องถอดน็อตก่อนนะครับ โอเค ถ่ายอยู่ปะ <laughs> ถอดยากถอดยาก อ้าวมีฟิวอะไรหลุดมาด้วย หรือมันอยู่ในนี้อยู่แล้ว นี่ครับ มิตซูบิชิไททันนะครับก็จะอยู่ข้างนี้นะครับ นี่ทำมาเห็นนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่นะครับนี่ อยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะทำการถอดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเวลาใส่แป๊บนึงก่อนนะครับ เรียบร้อย ใส่ยากเหมือนกันครับ โอเค โอ้กว่าจะเข้าครับ <sighs> โอเคนะครับ ทีนี้ เราก็จะเริ่มทำการ reset นะครับ reset ระบบ ก็ขออนุญาตเปิดรีวิวหน่อย
ปล่อยแช่รอเลย แล้วก็เสียบกุญแจเปิดสวิตช์ไปที่ on ตอนเปิดสวิตช์เครื่องหมายรถยังไม่ต้องปล่อยนะ พอ on เสร็จปุ๊บสังเกตไฟที่กล่องนะครับมันจะวิ่งแล้วก็หยุดอยู่ที่เลข1นะครับพออยู่ที่เลข1แล้วให้เพื่อนๆปล่อยมือออกจากปุ่มลบ แล้วไปกดปุ่มโหมดตัว MODE นะ กดแช่ไว้ปุ๊บมันจะเป็นเลข2แล้วปล่อยมือออกหลังจากนั้นให้เพื่อนๆเหยียบคันเร่งนะครับ แช่ไว้สุดเลย ไม่ต้อง ยกเท้าแช่ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดปุ่มโหมด ที่เดิมแช่อีกรอบหนึ่งจะเป็นเลข0พอเป็นเลข0ให้ปล่อยมือออก แล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องได้เลย นะครับพอสตาร์ท ครับสำหรับการตั้งค่าครั้งแรกนะครับ ก่อนใช้งานเมื่อเพื่อนๆนะ ติดตั้งปลั๊กตรงขาคันเร่งเสร็จเรียบร้อยแล้วถอดสายปลั๊กให้แน่นทั้งสองขั้วนะครับก่อนที่จะสตาร์ทเครื่องให้เพื่อนๆกดเครื่องหมายลบแช่ไว้กดแช่ยาวนะครับห้ามปล่อยแช่ยาวเลยแล้วก็เสียบกุญแจเปิดสวิตช์ไปที่
สักครู่ครับ
on พอเปิดสวิตช์เครื่องหมายลบยังไม่ต้องปล่อยนะพอ on เสร็จปุ๊บสังเกตไฟที่กล่องนะครับมันจะวิ่งแล้วก็หยุดอยู่ที่เลข1นะครับพออยู่ที่เลข1แล้วให้เพื่อนๆปล่อยมือออกจากปุ่มลบแล้วไปกดปุ่มโหมดตัว MODE นะกดแช่ไว้ปุ๊บมันจะเป็นเลข2แล้วปล่อยมือออกหลังจากนั้นให้เพื่อนๆเหยียบคันเร่งนะครับแช่ไว้สุดเลยไม่ต้องยกเท้าแช่ค้างไว้นะครับแล้วก็กดปุ่มโหมด ที่เดิมแช่อีกรอบหนึ่ง จะเป็นเลข0พอเป็นเลข0ให้ปล่อยมือออกแล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับแล้วก็สตาร์ทเครื่องได้เลย นะครับพอสตาร์ทเครื่องเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับสามารถเลือกโหมดการใช้งานเพิ่มเติมได้เลยไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตโหมดเดินหมอบนะครับหมอบปิดควันสำหรับรถดีเซลโหมดลดคันเร่งกันขโมยโหมด eco ประหยัดน้ำมันหรือจะใช้โหมดเดินทางสปอร์ตโหมดเดินทางขโมยหมอบนะครับโหมดปิดควันสำหรับรถดีเซลโหมดลดคันเร่งกันขโมยโหมด eco ประหยัดน้ำมันหรือจะใช้โหมดเดินทางก็ได้โหมด N นะครับแล้วก็ดูความแรงนะ รู้สึกว่าจะให้คู่มือไปเปิดไปลองขับดูนะมันจะมีคำอธิบายเพิ่มเติมทุกวันเลยการใช้งานนะครับ
โอเคติดตั้งกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองวิ่งกัน
การใช้งานต่างๆก็
หยุด stop กันเลยจ้ะ
ทักเข้ามาหาแอดมิน
สวัสดีครับนะ ชมรมคนขับไททันนะครับก็วันนี้ ผมจะมา รีวิวรถไททันของผมนะครับก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ4ประตูนะครับก็ ซื้อกล่องไฟฟ้า กล่องคันเร่งไฟฟ้ามานะครับ1กล่องนะครับทางเพจหนึ่งนะครับ ก็ บอกไว้แล้วต้นคลิปแล้วเป็นของเพจไหนนะครับก็ราคาอยู่ 1,600 นะครับ 1,600 ก็จะลองดูว่า มัน เข้ากับรถของผมไหมแล้วมันจะพอไหมเพราะว่าผมไม่อยากไป remap รถนะครับก็ซื้อกล่องมาแค่ 1,600 นะครับจะลองดูครับทุกอย่างเดิมๆในรถผมเดิมๆทั้งหมดนะครับอันนี้ก็ ภรรยาจะให้ภรรยาลองถ่ายให้ครับแต่ที่ลองแล้วเมื่อวานเนี้ย ติดเท้ามากเลยเดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวให้ดู นี่ตัวนี้นะครับ กล่องตัวนี้นะ ผมก็จะติดไว้ตรงข้างนี้แหละ ง่ายๆก็จะเริ่มอันนี้ผมตั้งโหมดสปอร์ตไว้นะครับ โหมดสปอร์ตไว้นะฮะ อันดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปลองถนนข้างนอกกันนะฮะ ว่า โอเคไหม เดี๋ยวลองก่อนเลย อันนี้โหมดอันดับหนึ่งโหมดสปอร์ตนะครับนี่คือว่าคันเร่งติดเท้ามากนะครับโหมดนี้นะ เมื่อวานผมลองแล้วแต่นี่เดี๋ยวจะให้แฟนลองถ่ายแล้วก็จะลองขับดูนะครับ เดี๋ยวจะหาที่ปลอดภัยสักครู่นะครับ นะอย่าเพิ่งดราม่านะครับ <laughs> ผมขับรถธรรมดาธรรมดาถ้าเกิดวันไหนรีบก็จะมีมั่ง120 104อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่รีบไม่อะไรก็80 ก็10 100แค่นี้นะครับ อันนี้ผมจะมาลองกล่องนะครับ อย่าดราม่าด่าผมนะ <laughs> เลี้ยวเข้าซอยเปิดไฟเลี้ยวแต่ก็อ้อมเลยเนาะทำอย่างเงี้ยอุบัติเหตุเกิดง่ายนะเนี่ย โอเคอันนี้ผมยังไม่ปรับนะ <coughs> โอเคอันนี้ทางตรงดีแล้ว เดี๋ยวให้แฟนถ่ายครับ ตอนนี้ผมก็จะตั้งโหมดแล้วนะครับ สามารถไม่ต้องจอดรถนะครับกดโหมดได้เลย ผมจะเร่งไป โหมดสปอร์ตไปเร่งที่อันดับ9เลยนะครับ9เฮ้ยคันเร่งติดเท้ามากครับคันเร่งติดเท้ามาก คันเร่งติดเท้ามากยอมรับ แต่นิดเดียวเองอะ เอานะผมลองเหยียบนะครับ เกขึ้นเร็วมากนะครับ โหมดสปอร์ตระดับ9นี้นะครับ คันเร่งเบามากเลยนะฮะ คันเร่งถือว่าเบามากเลย แต่นิดเดียวพุ่งเลยอ่ะ <laughs> อันนี้ถือว่าโอเคชอบนะครับก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับผมนะครับผมชอบขี่เดิมๆแต่คันถ้าเกิดคันเร่งหน่วงก็อาจจะใช้ตัวนี้หน่อยนะครับ เดี๋ยวกลับรถก่อนกลับรถแป๊บนึง รู้สึกว่าคันเร่งเบาแล้ว มาไวมากเลยครับกล่องตัวนี้ แล้วก็มีโหมดประหยัดน้ำมันนะครับมาเดี๋ยวลองหน่อย ปุ๊บ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้นานาลองสังเกตที่เรือนใหม่นะครับ ผมจะลองเหยียบนะ โอ้โหคันเร่งเบามากเลยติดเท้ามากเลยอ่ะ เนี่ยครับ คันเร่งติดเท้ามากเลย ก็พอนะครับพอนะครับ <laughs> โอเค อันนี้ผมก็จะพอแล้ว การขับเร็วนะครับแต่รู้สึกเบามากนะครับ ไม่ได้โปรโมทกล่องนะครับแค่อยากจะ มาสอบถามนานาด้วยว่า แก้กล่องตัวนี้นะครับปรับไปโหมดระดับ9นะครับ โหมดสปอร์ต ขนาด9คันเร่งไวมากเลยอะไวเท้ามากเลยอะแตะหน่อยเดียวพุ่งเลยครับ เนี่ยพุ่งดีมากเลยครับ โอเคครับนานาก็ ขอบคุณมากนะครับนานาติชมกันได้นะครับว่า โอเคไหมนะครับก็ผมขอจบคลิปแค่นี้นะครับ